ใครเลยจะรู้บ้างว่าผู้ก่อตั้งบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง BFF Best Friend Forever Media จำกัด จะมีภูมิหลังที่ไม่ค่อยสู้ดีนัก <sighs> คิดแล้วก็น่าสงสารจริงๆนะ ถ้าใครอยากรู้ก็ต้องติดตามต่อไปแล้วล่ะ อ้าวไงคุณ BFF ทำไมหน้าบึ้งตึงมาแต่เช้าเลยล่ะเป็นอะไรไปฮะ
ฉันไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อย นี่อย่ามาขวางทางฉันน่ะ โถเอ้ยรีบๆทำงานได้แล้ว
ลงเสียงขนาดเนี้ยเจออริเก่าเหรอฮะบี
เปล่าสักหน่อย ฉันไม่ได้เจอใครทั้งนั้นแหละ เอ้ยมาทำงานได้แล้วน่ะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าโต๊ะทำงานนายก็คงมา ทำงานเร็วๆเข้า ก่อนที่ฉันจะตัดเงินเดือนนายนะ
แหมคุณหนูบีไม่เห็นจะต้องพูดขนาดนั้นเลยนี่นา เจออริเก่าก็บอกมาเถอะ
โอ้ยนี่ตั้งใจทำงานของนายไปเถอะน่าถ้างานออกมาไม่ดีแล้วก็ฉันจะหักจากเงินเดือนนายซะเลย
ครับคุณหนูบีโถแล้วสรุปเธอเจอใครกันแน่เนี่ย
ก็คนที่ฉันแอบชอบสมัยมัธยมต้นนั่นแหละ
จริงดิแล้วเขาจำเธอได้ปะ
สภาพฉันตอนนี้กับตอนนั้นมันต่างกันราวฟ้ากับเหว นายคิดว่าเขาจะจำฉันได้ไหมล่ะ ก็ไม่สิ แค่ฉันเดินเข้าไปทัก เขายังถามเลยว่าฉันเป็นใครอ่ะ <sighs>
ไม่อยากจะเชื่อกันใช่ไหมล่ะว่าสิ่งที่ได้ยินน่ะเป็นความจริงคุณ BFF เนี่ยนะจะถูกหักอก ตอนนี้น่ะอาจจะไม่ใช่แต่ในสมัยก่อนมันก็อาจจะใช่ก็ได้นะ ย้อนกลับไปตอนสมัยมัธยมต้น
จะไปสายไหมเนี่ยมาร์ค เออ ขอโทษนะที่ต้องให้รออ่ะ ความจริงนายก็ไม่ต้องรอฉันก็ได้นะ ฉันเดินไปโรงเรียนเองได้
ไม่เอานะเบสเราเป็นเพื่อนกันนะและอีกอย่างหนึ่งอ่ะฉันก็ไม่ได้อยากให้เธอเหงาด้วยนะก็เลย มายืนรอเดินเป็นเพื่อนเธอนี่ไง
นายไม่กลัวไปโรงเรียนสายเหรอฮะ มายืนรอเดินไปโรงเรียนเป็นเพื่อนฉันเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกนะอีกครึ่งชั่วโมงนะกว่าจะเข้าเรียนน่ะฉันอยากเดินเป็นเพื่อนเธอจริงๆไม่ได้โกหก
ขอบใจนะที่นายยอมเป็นเพื่อนกับฉันน่ะ
ไม่เป็นไรหรอกนาก็เราเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่อนุบาลแล้วนี่นาแล้วก็ย้ายมาที่นี่กันเนี่ย
ใช่สิ ตอนจบอนุบาลแล้วอ่ะ นายเล่นหายหน้าหายตาไปเป็นปีๆ ไม่เจอกันเปลี่ยนไปต้องเยอะเลย
ใช่ เธอก็ยังเหมือนถังแก๊สเดินได้ไม่เปลี่ยนเลยนะ <laughs> ฉันล้อเล่นนะอย่าคิดมากเลย
นายเดินเข้าห้องคนเดียวก็แล้วกัน
อุ๊ย พวกเราดูสิใครมา เดินกับผู้ชายนี่ไม่ดูรูปร่างตัวเองหน่อยเลย
เออ เบส
ช่างเถอะน่า ไปนั่งเถอะ
ผมเองก็ไม่รู้หรอกนะว่าตอนนั้นนะเธอกำลังคิดอะไรอยู่หรือเปล่า แต่ผมก็สงสารเธอเหมือนกันนะที่โดนล้อขนาดนั้นน่ะ ผมว่าเธอเป็นคนที่เก็บอารมณ์ได้ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าเธอไม่เคยโกรธ ไม่เคยโต้ตอบอะไรพวกนั้นเลย <sighs> พวกบูลลี่ สมัยเนี้ยมันก็ยังมีอยู่นั่นแหละ
หลบไปหน่อยสิยายอ้วนโธ่ วิ่งไวๆหน่อยสิ
ฉันเกลียดคาบพละ โอ้ยวิ่งจนเมื่อยจะตายอยู่แล้วเนี่ย มาร์คช่วยฉันด้วยดิ
แล้วฉันจะช่วยเธอยังไงล่ะก็ในเมื่อครูเขาจะสอบวิ่งเราก็ต้องมาฝึกวิ่งกันเด้
โอ้แต่ฉันหมดแรงแล้วว่ะ
นี่วิ่งนะมันได้สุขภาพนะแถมเธอก็ยังจะผอมลงอีกด้วยเธอไม่อยากผอมหรือไงอยากโดนบูลลี่ต่อว่างั้นเถอะ
โอ้ยนี่อย่ามาพูดแทงใจดำได้ไหม อ้าว วันนี้ก็มายืนรออีกแล้วเหรอฮะ
นี่ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันจะเดินไปโรงเรียนกับเธอทุกวันน่ะเธอก็จะได้ผอมลงสักที
ถ้านายยังไม่เลิกพูดแบบนี้ล่ะก็ ฉันจะเอาตัวทับนายให้แบนแต๊ดแต๋เลยนะ
<laughs> ก็ได้ฉันขอโทษฉันก็แค่แหย่เธอเล่นไปงั้นแหละ เออแล้ววันนี้ เธอจะพูดมันจริงๆใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าอาทิตย์หน้าก็ปิดเทอมแล้ว ฉันอยากจะบอกความในใจน่ะ
อันที่จริงในใจผมตอนนั้นก็คิดอยากจะบอกเธอนะว่าไม่ควรจะไปยุ่งกับไอ้พวกนั้น แต่ ผมอยากให้เธอเรียนรู้ด้วยตัวเอง ก็เพื่อนแหละนะทำอะไรไม่ได้มาก แต่ถ้าเธออยากทำอะไรผมก็สนับสนุนเต็มที่แหละ เพื่อนกันนี่เนาะ
หวังว่าคงจะได้ผลนะ เออ หวัดดี
ฮะว่าไงเธอเรียกฉันมาบนเนี่ยมีอะไรหรอ
คือว่าฉันน่ะ คือฉัน
สภาพอย่างเธอเนี่ยนะจะมาคบกับฉัน บอกเลยนะ ต่อให้ผู้หญิงบนโลกเหลือแค่เธอคนเดียว ฉันก็ไม่มีทางคบหรอก หัดดูสภาพตัวเองซะบ้างสิอ้วนเป็นถังแก๊สอย่างเงี้ย ใครจะไปคบลงเล่า
ทำไม ทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ด้วย ทำไมเขาต้องปฏิเสธฉันลาวิ่งผิดทางขอโทษค่ะ ทำไม ทำไม
โอ้ยเห็นยายนี่เดินกลับบ้านมาก่อนแฮะ ไม่อยากก็รอเราเลย เป็นอะไรหรือเปล่านะ เปิดประตูเข้าไปได้เลยใช่ไหมเนี่ยอ๋อ นี่ห้องใต้หลังคาเปิดเอาไว้อยู่เหรออ๋อ เบสทำไมเธอมานั่งหงออยู่ตรงนี้ล่ะ
<sighs>
คงจะถูกเขาปฏิเสธมาคำใหญ่โตเลยใช่ไหมล่ะฮะ
ใช่แหละ ฉันคงไม่ดูตัวเองจริงๆอะว่าฉันน่ะเหมาะสมกับเขาหรือเปล่า ดูฉันสิ
นี่มันก็ปิดเทอมแล้วนะ เธอก็น่าจะใช้เวลาว่างที่ปิดเทอมให้เป็นประโยชน์ อย่ามัวนั่งเศร้าอยู่เลย เดี๋ยวฉันจะเป็นโค้ชให้เธอเอง
โค้ชเหรอ ทำไมล่ะ
<laughs> ก็ฉันจะให้เธอเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไงล่ะ
เอ้ยนี่ทำไมต้องปลุกฉันมาตั้งแต่ตี 5แล้วก็บังคับให้ใส่เสื้อแบบนี้ด้วยเนี่ย นายก็รู้นี่นะว่าฉันไม่ชอบใส่เสื้อพละโรงเรียนน่ะ
มามามางั้นตามฉันมาเร็ว เร็วเร็วเร็วสิเร็ว
โอ้ยรู้แล้วน่ะกำลังเดินไปนายนี่มันเฮ้ย ทำไมอ่ะ
ต่อไปนี้เธอจะต้องวิ่งจ็อกกิ้งปฏิบัติ
เอ้ยไม่เอาอะฉันขอกลับไปนอนต่อได้ป่ะ
โอ้ยเธอนี่มันขี้เกียจได้ใจจริงๆอ่ะฉันมีช็อกโกแลตด้วยนะ เธออยากกินหรือเปล่า
เฮ้ยนั่นนายเอามาจากตู้เย็นบ้านฉันเหรอเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่าก็ใช่นะสิ ฉันแอบหยิบมาตอนที่เธองัวเงียเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ เพราะว่าฉันรู้อยู่แล้วว่าเธออ่ะต้องขี้เกียจ ถ้าอยากได้คืนก็ตามมาเอาสิ
แบบนี้มันใช้ขี้โกงกันนี่นานั่นของโปรดฉันเลยนะเอาคืนมาเดี๋ยวนี้เลย
ถ้าอยากได้คืนก็ต้องตามมาให้ทันนะ <laughs>
เฮ้ยมากคืนช็อกโกแลตฉันมาเถอะนะฉันวิ่งเหนื่อยจะตายอยู่แล้วเนี่ยต้องมีน้ำตาลเพิ่มพลังอ่ะ
โอ้ยนี่น้ำเปล่าก็กินได้สักหน่อย เธอไม่จำเป็นต้องพึ่งน้ำตาลด้วยซ้ำไป
แต่นั่นช็อกโกแลตรสโปรดของฉันนะเอาคืนมา เอาคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะมาร์ค โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อ้าวไงวิ่งแค่นี้ก็ยังเหนื่อยเลยแล้วเธอจะผอมได้ยังไงกันเนี่ยเฮ้ยมาเร็วตามฉันมา
เออรู้อย่างนี้ฉันยอมอ้วนดีกว่า ไม่ขอให้นายมาเป็นเทรนเนอร์ให้ฉันเลย
นี่ฉันก็ไม่ได้ฝึกโหดร้ายขนาดนั้นนะ
ค่ายมวย นายพาฉันมาทำไมที่ค่ายมวยล่ะเนี่ย
ก็มาฝึกไงนู่นน่ะขึ้นไปบนนู้นเลยคู่ฝึกของเธออยู่นู่น
เออเอางั้นเหรอ เฮ้ย ฉันคือมาร์คฉันไม่กล้าอ่ะ
เฮ้ยยายเบธนี่เธอจะขึ้นไปดีๆไหมเนี่ยฮะ
โอ้ย ไปเล่าก็ได้ ไม่เห็นจะต้องดุกันขนาดนี้เลย เออ
สู้กับเขาซะเร็วเข้าเธอจะได้ ฝึกป้องกันตัวเองไง
เออ คือฉันไม่กล้าอ่ะ
โอ้ยยายเบธฉันบอกให้เธอต่อยไม่ได้เธอหลบหลบทุกดอกอย่างนั้นน่ะมันจะไปฝึกอะไรได้เล่าลงมาแล้วก็ไปที่สีเหลืองนั่นสิปะ
เออ อย่างนี้เหรอ
ใช่แล้วหลังจากนั้นก็เอามือไว้ที่ท้ายทอยแล้วก็ ย่อขาลงแบบนั้นแหละแบบที่เธอทำเมื่อกี้ทำต่อไปเรื่อยๆเลยนะ เอาละมานั่งตรงนี้ขั้นต่อไป เอามือแตะปลายขาให้ได้นะ เออนั่นแหละทำสลับกันซ้ายขวารับรองว่าเธอต้องผอมได้ในไม่ช้านี้แหละ
โอ้ยฉันคิดถูกไหมเนี่ยที่เอานายมาเป็นโค้ชให้ฉันเนี่ย
ไม่ต้องห่วงหรอกเธอคิดถูกอยู่แล้วล่ะเพราะการฝึกของฉันน่ะมันต้องได้ผลเสมอเพราะว่าฉันทำเองทุกวันเลยนะ
เออ ก็ได้ ปิดเทอมคราวเนี่ย ฉันจะลดน้ำหนัก แล้วก็จะทำให้พวกนั้นทึ่งในหุ่นของฉันให้ได้เลยคอยดูสิ
ใช่มันต้องแบบนี้แหละเพื่อนฉันสู้ๆนะเบส
ในที่สุด ฉัน ก็ ทำได้
อ้าวยายถังแกเอ้ยไม่ใช่เบสนี่เธอไปเปลี่ยนชุดนักเรียนมาเหรอฮะไม่ oversize แล้วดิ
ใช่แล้วล่ะ ต่อไปนี้ไม่มียายถังแก๊สเดินได้อีกต่อไปแล้วนะ ฉันสัญญาเลยว่าฉันจะควบคุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกาย
อ่ <laughs> ดูเหมือนฉันจะได้เพื่อนออกกำลังกายอีกคนนึงแล้วล่ะนะ ไปเถอะเดินไปโรงเรียนกัน
ยังไงก็ต้องขอบใจนายอีกทีนะที่ช่วยฉันออกกำลังกายแล้วก็กลับมาเป็นแบบนี้อ่ะ
แน่นอนอยู่แล้วก็เธอเป็นเพื่อนฉันนี่นาปะทำให้พวกนายตะลึงกันเลยดีกว่า ว่าแต่งานโรงเรียนปีเนี้ยเธอจะไปกับใครเหรอ
แหม ฉันจะไปกับใครได้ซะอีกล่ะ ฉันก็ต้องไปกับนายทุกปีอยู่แล้วล่ะ
แล้วถ้ามีหนุ่มมาชวนเธอล่ะ
แหมแหมแหมกำลังสนุกอยู่เลยใช่ไหมล่ะ พอแค่นี้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวฉายต่อวันพรุ่งนี้นะคะ ก็เดี๋ยวคลิปมันจะยาวมากเกินไปนะคะ แล้วก็เราไม่รู้นะว่าจะฉายอะไรดีวันจันทร์อังคารก็เลยเลือกฉายประวัติของคุณ BFF best friend forever ของเราไปก่อนแล้วกันเนอะสำหรับคลิปนี้เนี่ย ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้โอ้ยน้ำลายไหล <laughs> ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเนอะ บ๊ายบาย